ผึ้งนับหมื่นตัวทำรังบนหลังคารถฉุกเฉินกู้ภัยเมืองเลย เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีได้มีผู้สื่อข่าวรายงานว่านายยุทธศักดิ์คำปัญญาอายุ สี่สิบเอ็ด ปี กรรมการหัวหน้ากู้ภัยสมาคมรวมใจกู้ภัยเมืองเลยว่ามีผึ้งนับหมื่นตัวบินมาทำรังที่หลังคารถพยาบาลกู้ชีพที่จอดอยู่หน้ามูลนิธิเมื่อรับแจ้งก็ได้เดินทางไปพิสูจน์ได้พบรถตู้พยาบาลกู้ชีพของมูลนิธิจอดอยู่เป็นรถตู้ยี่ห้อโตโยต้าสีขาวทะเบียนบอใบไม้ลอลิงแปดเจ็ดสี่ห้าลพบุรีที่หลังคาด้านท้ายพบผึ้งจำนวนนับหมื่นตัวบินมาเกาะทำรังขนาดใหญ่จนดำไปหมดนายสุทธศักดิ์คำปัญญาเล่าว่ารถพยาบาลกู้ชีพใช้งานออกเหตุทุกวันแต่วันนี้ไม่มีเหตุจึงได้จอดไว้ที่หน้ามูลนิธิจนเมื่อช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่เห็นว่าที่หลังคารถมีอะไรดำๆติดอยู่จึงได้เดินไปดูพบว่าเป็นผึ้งมาเกาะทำรังขนาดใหญ่รู้สึกแปลกมากไม่เคยเห็นมาก่อนและเพิ่งใช้เวลาในการทำรังไม่นานจนสามารถสร้างรังได้ขนาดใหญ่หลังชาวบ้านได้ทราบข่าวต่างก็พากันมาขอดูเลขทะเบียนรถเพื่อนำไปเสี่ยงโชคในวันหวยออกนั่นเอง